สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีช่วงบ่ายๆจ้า วันนี้บรรยากาศครึ้มครึ้มพี่ๆเบิ่งท้องฟ้า ฝนจะตกอีกแล้ว วันนี้มีโอกาสพ่อใหญ่ ทำความสะอาดสวนนะคะ สวนนี้คงไม่ใช่ของพ่อใหญ่แล้วล่ะ
ไม่คงแล้วจ่ายเงินแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็ซื้อแล้ว
พ่อใหญ่บอกว่าสวนนี้เป็นของ PFC ที่อยู่ฮ่องกงนะคะ หลังบ้านกับพ่อหูจักซื้อเพิ่นจ้ะ ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าวันอังคารบอกพ่อใหญ่
วันอังคารเนาะก็จะ
วันอังคาร น้องเพิ่นสิเขามาเบิงสถานที่
ก็ออกกล้วยมันหมด
มาปัก หลักเขตว่าที่หอดไซหอดไซมาทำสัญญากันประมาณนั้นนะคะ พ่อใหญ่กำลัง ทำความสะอาดจ้า บรรยากาศดีดีพี่ๆจ้า เห็ดกำลังจะเกิดเลยจ้ะ สบายนาง เนี่ยดอกตุ้มๆตะปุตะปิ นี่นะข้างในก็เห็ดคาจ้ะ นี่เห็ดคา กินได้นะคะหนึ่งใส่ใบมะขามอ่อน แล้วมันจะเผ็ดเผ็ดคือคานี่แหละจ้ะพี่ นี่ค่ะนี่ดอกน้องน้อยดอกสบายนางนี่อีกสักมือสองมือนี่ เห็ดปลาส่งใหญ่เต็มถีบเลยจ้ะ ต้องหาคนเลี้ยงกับปุกแล้วจ้ะ <laughs> พนักงานกระปุกหน่อยของเฮา กำลังซอยพอทำความสะอาดอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ เอาคือซาไว้เถอะล่ะเฮ็ดติล่ะเฮ็ดติล่ะเฮ็ดโชว์ได้ไหมเฮ็ดโชว์ได้ไหม อินทผลัมตัวนี้เขาทาเลยจ้ะ จ้าอีเด็กชายกระปุก น้องหน้าตาดูดีเลยนะคะ หลังจากที่ ตัดแต่งทำความสะอาดพ่อใหญ่ให้ปุ๋ยเคมีแล้วก็อุ้ย สีสันโอเคเลย จับปุ๊บลงปั๊บเป็นยังคือแตกลายเทนอบานนี้ แตกเยอะเลยพ่อใหญ่เลยทลายนี้ สวยมากเลยพี่ๆ มุมนี้สวยมากเลย
นี่ดูไอ้ กระเจียวเราแบบสวย
วันนี้วันอาทิตย์ มีเด็กมาเล่นน้ำนะคะ สี่คนขับซาเล้งมา เป็นมุมหน้าบ้านพักของพี่หมวยนะคะ บ้านพักของพี่หมวยก็ ตอนนี้รอให้พี่มานะคะ เพื่อที่จะซื้อ เลือกพวกสุขภัณฑ์ประตูหน้าต่างอีหยังทั้งหลายนะคะ เพราะว่าช่างพร้อมตลอดเวลา ถ้าพี่มาฮอดก็คือเริ่มงาน เสร็จภายใน 1 อาทิตย์ว่าซั่นจ้ะ มุมนี้จะสวยมาก หน้าบ้านพี่หมวยจะมีอะโวคาโดแล้วสองต้นนะคะ เดี๋ยวพี่ก็คงมา แต่ละจุดกะงามๆนะคะพี่ๆ หน้าฝนเนี่ยจะดูแบบสดชื่น คือมุมนี้จะเป็นเกาะ ใครได้บ้านมุมนี้ในเกาะนะคะ ทำแบบบ้านยื่นลงในน้ำนี่มันจะแบบว้าวมาก ก็แล้วแต่ความชอบนะคะพี่ๆ จ๊ะ กล้วยไม้ช่อนี้บานเป็นเดือนแล้วนะคะ โอ้ อยู่ได้นานมาก อันนี้หลังบ้านเก็บมาจากป่า เดี๋ยวนี้ก็เก็บมาจากที่เพิ่นตัดป่านี่นะคะ อันนี้ก็เก็บมาเหมือนกัน